สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Bank Riverkok นะครับ วันนี้ก็เวลาว่างๆ เชิญเพื่อนๆนั่งก่อนนะครับ ที่โซฟา วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องความมืดนะครับ ความมืดนั้นต้องยอมรับว่ามันเป็นอีกด้านหนึ่งของคนทุกคนนะครับ ด้านมืดของคนนั้นส่วนมากจะไม่ยอมเผยออกมา นอกจากว่าความสว่างของตัวเรานั้นมันหมดสิ้นไปแล้ว ก็ต้องเอาด้านมืดที่มีอยู่นั้นออกมานะครับ สำหรับตัวผมเองนั้นด้านมืดของผมก็คือด้านที่ไม่สว่างนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วด้านมืดมันก็มีความดีของมัน ด้านมืดมันช่วยเราเก็บความรู้สึกที่ไม่อาจจะแสดงออกมาได้ มันต้องทนรับรู้ความเจ็บปวดของเรา มันไม่เหมือนกับด้านสว่าง ด้านสว่างนั้นแน่นอนมันต้องสว่างไสว มันเต็มไปด้วยความสุข ความสนุกสนานรื่นรม ส่วนด้านมืดนั้นมันทุกข์ระทมขื่นขมอยู่ในใจ ท่านที่เข้ามารับชมคลิปแล้วนะครับ เพื่อนใหม่ ก็นี่ครับ Subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง ขอบคุณครับ ด้านมืดนั้น คนภายนอกจะมองไม่เห็น แต่ตัวเราเองนั้นจะรู้ดีว่ามันมีค่าสำหรับตัวเราแค่ไหน แน่นอนการอยู่กับความมืดนั้น มันทำใจลำบาก โดยธเนศวรากุลเคราะห์ อยู่กับเธออย่างเชื่อใจ ปล่อยตามใจทุกที ขัดใจเธอสักครั้งไม่มี ได้แต่คอยยอมยอมกันไป หากว่าเธอยังเหมือนเก่า หนักและเบาก็พอเข้าใจ แต่เมื่อเธอจะคิดมีใหม่ ยังทำใจไม่ได้สักที คราวนี้ทำใจลำบาก เหลือเกินลำบาก คราวนี้เกินเลยไปมาก เสียจน กว่าจะใจคนจะรับไว้ ยอมแล้วก็ยอมทุกอย่างทุกทาง ก็ยังทำกันได้ คราวนี้ทำใจไม่ถูก ก็เพราะเธอมีคนใหม่ อยู่อย่างนั้นทางคน มันก็ทำใจลำบากอยู่แล้วครับ เมื่อ คุณจะพูดอะไรออกไป คุณ คิดว่ามันจะกระทบจิตใจเขามากสักแค่ไหน หากเราพูดออกไป แล้วทำให้คนอื่นเสียใจ เลือกจะไม่พูดซะดีกว่า แต่ถ้าพูดออกไปแล้วมันเกิดประโยชน์เกิดความสุขแต่ผู้คนมากมายมากกว่าตัวเรานั้นก็ควรที่จะทำมันออกไป เพราะมันคือความสบายใจของเราและผู้คน อยู่กับเธออย่างเข้าใจ ปล่อยตามใจทุกทีทุกที กลับมาทำอย่างนี้ไม่ดี เจ็บอย่างนี้ต้องยอมทำใจ คราวนี้ทำใจลำบากเหลือเกินลำบาก คราวนี้เกินเลยไปมาก เสียจน กว่าจิตใจคนจะรับไว้ ยอมแล้วก็ยอมทุกอย่างทุกทาง ก็ยังทำกันได้ คราวนี้ทำใจไม่ถูก ก็เพราะเธอมีคนใหม่ อยู่อย่างนั้นทางคน หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน เชิญนั่งก่อน ตรงนี้ที่ว่างยังมี หากนั่งแล้วก็กด Subscribe กดไลค์ กระดิ่งด้วยสิ ขอบคุณครับ ที่มีใจให้กัน สำหรับวันนี้แล้ว ผมก็ขอมอบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง คลิปบ้าบ้า บอคอแตกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ คลิปอะไรก็ได้ทำไป อย่าได้แคร์ ชอบกดไลค์ ชอบกดแชร์ หากเห็นว่าไม่สมควรจะดูก็ปิดเลยครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับผม ผม Bank Riverkok ก็ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าเป็นคนไม่มีทางสู้ รูหนูมักมีหนู รูปูมักมีปู ส่วนรูนั้นก็ย่อมมีรูอยู่วันยังค่ำ สวัสดีครับ